แต่เทแบบนี้แล้วกันจะได้เห็น
โอเคครับผมโอ้โห นี่
แล้วก็ใบสะระแหน่
แต่งหน้าด้วยใบสะระแหน่นะฮะ ครับผม
เรียบร้อยค่ะ
นี่นะอันนี้เป็น
อันเนี้ย เดี๋ยว
ของน้องยาวนะอันนี้น้องยาวตำนะ
นี่นะฮะ ครับผม ครับผม
มาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกันนะครับ
ครับผมลงไตแน่นอนพี่
ลง
อันนี้จะเป็นโปรโมชั่นนะพี่เนาะโต๊ะละ1 จานครับผม
หนึ่งจาน ฟรีนะ
นี่ดูพี่เอกครับ
เป็นไงฝีมือน้องยาว
อร่อย
แซ่บลงไตครับ
ครับผม
ปวดไตครับ
<laughs> นี่ส้มตำผมตำเองนะครับ
อร่อยมาก
โอ้โหนี่หมูยอ
ครับผมสวัสดีนะครับตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอพนัสนิคมนะฮะจังหวัดชลบุรีนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน เจ๊แพรโคตรละยำนะฮะ ด้านนู้นก็จะไป จังหวัดชลบุรีนะครับผมด้านหน้าผมก็จะไปอำเภอพนัสนิคมนะฮะ ตรงนี้ก็ร้านเจ๊แพรก็จะอยู่ ตำบลกุดงงนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม นี่นะครับ เป็น ป้ายทางเข้าร้านเจ๊แพรนะครับผม เบอร์โทรร้านเจ๊แพรก็ 082 532 0607 นะครับผม Facebook เจ๊แพรก็เจ๊แพรโคตรละยำนะครับใครที่มาไม่ถูกก็ ตั้ง GPS มาที่ร้านเจ๊แพรโคตรละยำได้เลยนะฮะนี่นะฮะร้านเจ๊แพรจะอยู่ด้านในนะครับ บริเวณหน้าร้านตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับที่จอดรถของลูกค้านะครับก็มีที่จอดรถเยอะนะฮะ ในส่วนด้านนี้ที่ผมเห็นป้ายก็จะน่าจะรับฝากนะครับผม30 บาทนะถ้า ลานจอดรถภายในร้านเขาเต็มนะครับ ตอนนี้ผม รอพี่เอกนะครับผมพี่เอกหนุ่มเมืองชลชาแนลแล้วก็พี่เอกปักหลักชาแนลนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามา ชิมยำด้วยกันนะครับนะ โอเคนะฮะ ครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไป ด้านในกันนะครับเดี๋ยวรอพี่เอกมานะพี่เอกยังไม่มานะครับ เดี๋ยวเราไปชิมยำแซ่บๆกับพี่เอก ปักหลักชาแนลแล้วก็พี่เอก หนุ่มเมืองชลชาแนลนะครับวันนี้ก็นัดกันมานะฮะมาเจอกันที่ชลบุรีนะครับ ครับผมนี่ฮะด้านหลังด้านข้างนี้ก็จะเป็น ที่จอดรถเขาเลยนะครับนะฮะ ร้าน เจ๊แพร เป็นอีกหนึ่งร้านยำแซ่บๆเลยนะครับที่จังหวัดชลบุรีนะครับร้านนี้ลูกค้าเขาเยอะมากนะครับ โอเคสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเรารอพี่เอกมานะ รถคันนี้ก็จะเป็นรถพี่ เอกนะครับผมปักหลักชาแนลนะฮะนี่วันนี้ผมมากับ ปักหลักชาแนลนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามา กินยำที่ร้านเจ๊แพรกันนะครับ พี่เอกนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มาแล้ว
มาถึงมาช้าเลยนะครับเดี๋ยวรอพี่คนเดียวเลยนะเนี่ย
มาช้าเลยวันนี้ <laughs>
พี่เอกปักหลักชาแนลนะฮะโอเคเดี๋ยววันนี้เราไปชิมยำกับพี่เอกกันนะครับ
ครับเดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันข้างในร้านนะครับ
ครับผม ครับผมวันนี้มากี่คนครับวันนี้
นี่มากัน4 คนมากับครอบครัวนะครับ
ครับผม มากับครอบครัวใหญ่เลยนะฮะ
ครับ
ครับผมโอเคสวัสดีครับผม เดี๋ยวให้พี่เอกเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวเรา ไปรอที่โต๊ะนะครับ
ครับ
หมูหนึ่งเหลือสาม เออไม่ใช่กี่หนูเพื่อมาทำผม หมูหนึ่งเหลือสาม ก็มันดึกแล้วเนาะ4-5 ทุ่มแล้วก็วุฒิก็ไปส่งไว้เฉยๆขากลับก็แบบ
ขับรถพ่วงกลับไหม
ไม่ได้ขับก็น้องพนักงานร้านทำผมแหละแฟนเขามารับไงแล้วก็ขอเขาติดรถมาด้วย เจ้าของร้านเขาจะมาส่งแหละ
เราท่วงอะนะ
เจ้าของร้านเขาจะขับรถมาส่งแต่เราแบบ ไม่อยากมากับเขาไงก็เกรงใจเขาก็เลยให้น้องพนักงานอยู่แถวบ้านเราก็เลยแบบให้แวะมาส่งให้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ถามว่าน้องมันก็ถามว่าเจนั่งได้หรอรถพ่วงนะบอกได้แต่ก่อนกูก็ขี่อยู่ประจำ นี่นะคะน้ำนะคะพร้อมนะคะ
น้ำพร้อมแล้วนะครับ
เดี๋ยวใส่วัตถุดิบลงไปเลยค่ะ วันนี้ครบค่ะครบองค์ประชุมเลยนะคะมีปูนะคะกุ้งสดกุ้งสุกค่ะแล้วก็ไข่หมึกนะคะ
วันนี้
หมึกสดนะคะ แล้วก็หมูยอไข่แดงค่ะ หอยหวานนะคะ หอยแครงค่ะ กั้งค่ะแล้วเดี๋ยวหอยนางรมโรยข้างบน
ครับผม นี่ฮะ นี่ดูฮะ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมาแล้ว
จานเบอเริ่มเลยนะครับ ลูกค้าเริ่มจะทยอยมาเยอะแล้วนะครับนี่นะฮะ
แต่เทแบบนี้แล้วกันจะได้เห็น
โอเคครับผมโอ้โห จานใหญ่มากนะทุกคนนะครับต้องมาเห็นด้วยตัวเองนะฮะ500 บาทนี่คือถ้ามาประมาณสัก 4-5 ท่านนะฮะพอดีเลยนะครับ มีปลากรอบด้วยนะครับด้านบนแล้วก็จะมี เป็นหอยอะไรนะฮะ
หอยนางรมค่ะแล้วก็ไข่แมงดานะคะ
หอยนางรม ไข่แมงดานะครับ แล้วก็ไข่ปูนะฮะ
ไข่ปลาค่ะ
ไข่ปลาเรียวเซียวนะครับผม
แล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะ
แต่งหน้าด้วยใบสะระแหน่นะฮะ ครับผม
เรียบร้อยค่ะ
ลูกไหน
มาแล้วนะครับยำทั้งร้านนะครับ500 บาทนะจานนี้ วันนี้เรามาชิมยำกับพี่เอกนะครับผมแล้วก็
ครับ สวัสดีครับ
สองเอกเลยนะครับพี่เอกั
สวัสดีคร บ
พี่เอกแล้วก็พี่เอกค่ะ
ปักหลักแล้วก็พี่เอกหนุ่มเมืองชล Channel นะครับผม
ฝากช่องด้วยนะครับหนุ่มเมืองชล Channel นะไปติดตามดูกันได้นะ
ครับผม มากันหลายครั้งแล้วนะพี่เนาะ
ใช่ใช่
ไม่ได้ถ่ายลงตอนชิมยำ
ช่วง กินเดี๋ยววันนี้จะกินโชว์
เดี๋ยวครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาชิมกันนะครับมีเยอะเลยนะครับเนี่ย
พี่จะถ่ายคู่ไหมมาเดี๋ยวหนูตั้งกล้องให้
นี่นะครับผม
จะถ่ายเป็นวิดีโอไหม
เราไม่ได้สั่งมาเยอะนะเราสั่งมาจานเดียว
หนูจะตั้งกล้องถือ
อย่างเดียวเลยค่ะ
โดดๆเลยนะครับนี่ฮะเมื่อกี้ผมไปตำส้มตำมานะครับถ้าใครอยากดูผมไปตำส้มตำก็ไปดูที่ช่องหนุ่มเมืองชล Channel นะครับ
ฝีมือน้องยาวเลย
ครับผม เดี๋ยวเรามาชิมยำกันนะครับ
บอกเลยว่า อร่อยลงไต
<laughs> อร่อยลงไตนะ
บอกแล้วว่าจะให้ถ่ายกล้อง
ต้องโฆษณาน้ำปลาร้าเขานิดนึง
ใช่น้ำปลาร้าอร่อย
น้ำปลาร้าที่พรุษอร่อยมาก
น้ำปลาร้าทิพรสนะ
เดี๋ยวพี่เอกชิมให้ FC ดูหน่อยครับนี่นะฮะ
น้องเบียร์ทิ้งให้แม่หน่อย
เอาส้มตำฝีมือน้องยาวก่อนนะ
เอาส้มตำก่อนเลยนะพี่
เอาฝีมือน้องยาวก่อนนะ
ครับผมนี่นะฮะ วันนี้เรามากัน3ช่องเลยนะครับ
นี่นะอันนี้เป็น
มาชิมดูสิ
อันเนี้ย เดี๋ยว
ของน้องยาวนะอันนี้น้องยาวตำนะ
นี่นะฮะ ครับผม ครับผม
มาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกันนะครับ
ครับผมลงไตแน่นอนพี่
ลงไป เอานะ
ล้อเล่นนะอร่อยอร่อยครับผมตำส้มตำอร่อยครับผมได้เลยพี่
นะ เอานะ
ปกติคือผมตำส้มตำกินบ่อยมากนี่เป็นไงพี่อร่อยอร่อย
ให้ FC ดูจากหน้า
นี่
เราจะใส่น้ำปลา บอกว่าจะใส่น้ำปลา
นี่นะเดี๋ยว
นี่ครับ
ส้มตำจานเนี้ย เมื่อกี้ผมถ่ายเจ๊แพรอยู่ใช่ไหมผมอุตส่าห์
นี่พี่ว่าไงครับ ครับ
รีบปิดคลิปมาแต่ไม่ทัน
อ๋อ
กะจะมาถ่ายจานเนี้ย
กะจะมาถ่ายจานนี้ <laughs> เดี๋ยวต้องมาถ่ายตอนชิมได้ไหมพี่
ได้เดี๋ยวขอชิม
ลอง ดูครับ ครับผม
นะอันนี้เป็นฝีมือของตะลอนน้อง
น้องยาว
ครับผม
ยาวนะตะลอนถ่ายคลิป
คือจะไปโทษทางร้านเขาไม่ได้นะเราตำเองกินเองอร่อยเอง
ตำเองกินเองนักเลงพอครับ
<laughs>
ไม่อร่อยก็ต้องบอกอร่อยอ่ะ
อันนี้จะเป็นโปรโมชั่นนะพี่เนาะโต๊ะละ1 จานครับผม
หนึ่งจาน ฟรีนะ
นี่ดูพี่ครับ
เป็นไงฝีมือน้องยาว
อร่อย
แซ่บลงไตครับ
ครับผม
ปวดไตครับ
<laughs> นี่ชอบอำผมเล่นอย่างนี้แหละฮะพี่ๆนะครับเห็นเราเป็น
อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
น้องใหม่ไงพี่อย่างเงี้ย
อร่อยอร่อย
เดี๋ยว เราจะไปเปิดร้านส้มตำ3ยูทูบเบอร์นะ
โอ้โห เร็วๆนี้ใช่ไหมพี่
เร็วๆนี้
สามยูทูบเบอร์
นะฮะ โอเคนะเดี๋ยวเรามาชิมยำกันครับ ชิมยำกันนะครับเดี๋ยวให้แอดมินช่องตะลอนถ่ายคลิปชิมให้ดู นี่นะครับ
นะคะ ไข่หมึกนะคะ
นี่นะฮะ ไข่หมึกแน่นๆเลยนะครับ มากันหลายครั้งแล้ววันนี้เรามีโอกาสได้ชิมให้ดูนะครับ มาเดี๋ยว เราขอบ้าง โอ้โหไข่
ไข่แมงดา
ปลาหมึกไข่แมงดาไข่ปลาหมึกไข่ปลาเรียวเชียวนะฮะแน่นๆนะครับ ครับผม
เดี๋ยวข้าวเหนียวอ่ะ ไม่เอา อืม อร่อย
อร่อยอร่อย ปกติเขาจะมีทอดไก่ครับ ทอดหมูด้วยพี่
ทอดไก่กับหมูกรอบ
แต่เราไม่สั่ง เอาสั่งข้าวเหนียวมากินกับยำ <laughs> เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับ ช่องเรา
ก็น่าติด
ไม่ใช่เราจะไปหลายที่
เป็นมิติใหม่
ต้อง save ต้อง save ครับ
จะไปอีกหลายร้านครับ
วันนี้เราจะไม่กินข้าวเรากินยำทั้งวัน
ยำอย่างเดียว
ยำทั้งวันใช่ไหมครับ
เพราะเดี๋ยวเราตบท้ายเราจะไปที่ร้านเปิ้ลยำเพื่อไปกินยำ
เดี๋ยวคืนนี้อาจจะมีไลฟ์สดใช่ไหม นี่ขอดูส้มตำตัวเองหน่อย
กินเลย กินเลย
ครับ
เด็กกินแล้ว
กินผัดกะเพราหมูกรอบมาแล้ว
ตามพี่ตาม
ชิมอร่อย
ผัดกะเพรา
ครับผม นี่ส้มตำผมตำเองนะครับ
อร่อยมาก
โหนี่หมูยอคือแบบนี่เขาให้แบบ
คืนนี้
ชิ้น
ไต
จุกเลยค่ะ
ใหญ่
ทำงานหนักแน่คืนนี้
ใช่
ส่งไปยั่วลูกน้องพี่ก่อนนะพี่เอก
เป็นไงพี่ น่าจะเป็นยำทางร้านที่ราคาถูกที่สุดนะ
เนี่ย
ครับ
โคตรแบบ
คนละอย่างเอ้ย
โคตรคุ้ม
โคตรคุ้มนะครับ
โคตรคุ้ม
คือแบบ เขาให้ กุ้งก็ตัวใหญ่ หมูยอนี่ชิ้นโหแบบชิ้นไม่กักอ่ะ
ครับผมเนี่ย
จุกทุกอย่าง
เนี่ยหอยหวานหอยหวาน นี่นะนี่คุณดูหอยแล้วโอ้ยหอยเจ๊แพร อุ้ย หอยกรุบกรับกรุบกรับมา
อือหือ
นี่นะพี่ กินข้าวเหนียวกับยำ
อืม
มิติใหม่
กินว่าปักหลัก
กินครับ
มีนะ FC กุ้งนะ
นี่ FC ใครครับนะ
FC ตะลอน
โอ้โห
ครับ
นี่นะ
แบ่งมาทางนี้มั่งช่องเขาโตแล้ว
ยื่นให้พี่ก็ต้องเป็น FC พี่แล้ว
ฝากถึง FC ตลอนนะมาทางนี้ก็ได้นะครับปักหลักชาแนล
เห็นนะครับ ฝากเลยครับ มีอะไรฝากเลยครับ ตะคงตะไคร้ ฝากได้เต็มที่ครับ
ฝากมาซอยตะไคร้ในช่องด้วยนะ
ช่วงนี้น่าจะเป็นคนนี้นะมาแรงครับก็ฝากด้วยนะครับ
หนุ่มเมืองชล Channel นะครับ
FC หนุ่มเมืองชล Channel นะครับฝากไป กดไลค์
ปักตะไคร้กันเยอะๆนะ
กดแชร์ กดตะไคร้ ช่องตะลอนถ่ายคลิปเยอะๆ
เผ็ด
เผ็ด
เผ็ด จะแซ่บ
ไประยองพาไปหาร้านตักมัน
จานเนี้ยเจ๊แพรบอกแล้วว่า ไม่เผ็ดเขากลับเผ็ด
ไปร้านไหนระยอง
น่าจะเป็น อะไรนะพี่แม่ค้าส้มตำปักจัน เคยไปอะไร
สักลายเต็มตัว
ยัง
น่ายังไม่เคยครับ
มา
ทำให้แม่ยืมติดไป
ขายแล้วแต่อารมณ์
มา
ต้องโทรไปก่อน
ถ้าแม่ค้าเมาก็
แม่ค้าเมาก็ไม่เปิดร้าน
ไม่เปิดร้าน
ขายเฉพาะวันร้อนเงิน <laughs> วันไม่ร้อนเงินไม่ขาย
ไม่ไม่ไม่
พี่กั้ง เขาบอกวันนี้กั้งมี มาวันแรกเลยนะวันนี้
เอานี่มาเปิดกั้ง
ครับ
โต๊ะเต็มแล้วนะ โต๊ะเริ่มเต็มแล้ว เด็กๆไม่กินกันนะเด็กๆนะ
กินข้าวนะ
ไข่ ปลาหมึกแน่น
ไข่หมึก
รอมา
ๆไข่หมึกนะ
ค่ะ
ใหญ่มาก
ไข่หมึก
เนี่ยส้มตำลงไปนะ ส้มตำน้องตะลอนนะ
ส้มตำ หนังน้ำปลาไปหน่อย
เค็มจริง
เค็มจริงเค็มจัง
ทำเองกินเองนักเลงพอ
พี่ หอย พี่บอกเลยนะหอยเจ๊แพร
ไม่ใช่แพ้
ก็ยังสดนะ